ที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะที่มีการท่องเที่ยวมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะท่องเที่ยวได้ทุกอำเภอเลยยิ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะเขาบอกว่าอากาศก็จะเย็นสบายไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเลยค่ะใครที่วางแผนที่จะเที่ยวปลายปีนี้ต้องเตรียมเก็บกระเป๋าเตรียมเสื้อผ้าที่สำคัญนะคะเตรียมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไปเที่ยวพร้อมๆกับเราในรูปแบบของวิถีชีวิตใหม่
ครับผม
New Normal ค่ะพร้อมกันเลยเราจะได้ไปติดตามรายงานพิเศษนี้กันค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเที่ยวภูเขา เดินป่า ชมธรรมชาติ ยนไอหมอก เพชรบูรณ์คงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่คุณนึกถึง เพราะมีทิวเขาน้อยใหญ่โอบล้อม ป่าไม้พืชพันธุ์เขียวขจี สภาพอากาศเย็นสบาย สามารถไปเที่ยวได้ทุกฤดูกาล แม้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งต้องปิดบริการ แต่เมื่อสถานการณ์ภาพรวมของประเทศดีขึ้น ทางจังหวัดก็เริ่มทยอยประกาศคลายล็อกให้สถานที่ต่างๆ สามารถเปิดให้บริการได้อีกครั้ง แต่ทางจังหวัดก็มีมาตรการในการควบคุมอย่างเข้มข้น โดยยึดตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ตรวจวัดอุณหภูมิ เว้นระยะห่าง ตามหลัก Social Distancing เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส
เขาค้อเนี่ยคนจะนิยมเที่ยว คนที่มาแล้วเนี่ยจะมาอีกในเดือนในในฤดูฝน แต่คนที่ไม่เคยมาจะเน้นมาในฤดูหนาว แต่คนที่เคยมาจะมาฤดูฝนเพราะฤดูฝนเนี่ยจะมีหมอก จะมีหมอกวันเว้นวันหรือบางทีสามวันติดอะไรเงี้ยเพราะหมอกพอฝนตกเนี่ยมันจะมีหมอก หรือบางทีฝนไม่ตกแต่ครึ้มๆมันก็จะมีหมอกตอนเช้าตอนเย็น คนก็จะเน้นมาเขาเรียกว่า ซึมซับอากาศเย็นพร้อมกับวิวทิวทัศน์ในเรื่องหมอก เพราะฉะนั้นหน้าฝนเนี่ยก็คือเดือนวัน ตอนนี้ตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยก็ถือว่าเข้าหน้าฝน ก็ตอนนี้เขาค้อก็เริ่มมีหมอกคนก็จะมาดู ในเรื่องของหมอกเพราะฉะนั้นเราก็แล้วเราก็จะเน้นการท่องเที่ยวโดยเน้น การท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆอันนี้กลุ่มเล็กๆเพราะตอนนี้รถบัสรถอะไรก็จะเข้าออกลำบาก ก็คือการท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆคนมากันห้าคนสามคนเจ็ดคนรถตู้คันหนึ่งไม่เกินแปดคนก็เน้น แล้วเราก็ได้เปิดแหล่งท่องเที่ยวเพื่อรับท่องเที่ยวแล้ว เช่นวัดผาซ่อนแก้วอย่างเงี้ย วัดผาซ่อนแก้วแต่วัดผาซ่อนแก้วที่เข้าเราก็ต้อง ก่อนจะเข้าก็มีเว็บไทยชนะอ่า แล้วก็การเข้าก็ต้องมีการตรวจ อุณหภูมิ แล้วก็เข้าเป็นกลุ่ม แล้วก็จะมีเขาเรียกทางอำเภอก็ได้ไป เขาเรียกว่าไป อบรมเจ้าหน้าที่ของวัด นะครับให้ดำเนินการตามหลัก Social Distancing แล้วเราก็มีแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ นะครับทั้งห้องน้ำทั้งทางเข้าทั้งทุกชั้นอะไรเงี้ยเราก็ทำให้เป็นระบบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทาง จังหวัดได้ ได้เตรียมการไว้
มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดเข้มข้นแบบนี้ เราก็สามารถเที่ยวได้อย่างสบายใจ เตรียมหาวันลาพักผ่อน เก็บกระเป๋า จองที่พัก แล้วออกเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์กันได้เลยครับ โดยเฉพาะที่อำเภอเขาค้อ อากาศสดชื่นมากๆ จนคนที่นี่เขาบอกว่า นอนเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืนหนึ่งปี พานุมาตรเงินชุ่มถ่ายภาพ เจตเลิศจรุนวิทย์ เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน
ก็มีหลากหลายอำเภอนะฮะแล้วก็สามารถท่องเที่ยวได้ทุกอำเภอครับสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ใช่ค่ะ